โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ขี่นะ ซึ่งมันจะมีสัตว์ขี่อยู่บางสายพันธุ์นะครับ ที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ เราสามารถที่จะให้อาหารขยายพันธุ์กับเขาได้นะ ก็โอเคนะครับ ก็มีอยู่ทั้งห้าสายพันธุ์นี้นะครับ มันจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะที่ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ อันนี้น้องๆหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ เจ้าดังโงะนะครับ ดังโงะไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็ไก่ร่อนนะครับ ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ โอเค มาดูในส่วนสัตว์ขี่ทั้งสามตัวที่ขยายพันธุ์ได้นะครับ สัตว์ขี่ทั้งสามสายพันธุ์นี้นะครับ ไม่ใช่สามตัวเนาะ ก็ มีสัตว์ขี่ทั้งสามสายพันธุ์นี้นะครับ สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับ นั่นก็คือนกกระจอกเทศนะครับ นกกระจอกเทศเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ด้วยการให้กินน้ำแตงโมนะครับ น้ำแตงโมก็ทำจากแตงโมสี่แผ่นนะครับ บวกกับขวดแก้วนะครับ บวกกับดอกทองอุไรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ เป็นน้ำแตงโมแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้ในการขยายพันธุ์นกกระจอกเทศได้นะครับ จะทำให้ดูปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เจ้าลูกนกกระจอกเทศมาแล้วนะครับ <laughs> โอเค น่ารักมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ดูตามันกับตาพ่อแม่มันเนี่ยคนละไซส์กันเลยนะครับ แบ๊วมาแต่ไกล <laughs> โอเค มา เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ คลิปนี้ก็จะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ หมีขั้วโลกก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับ โดยการใช้ สิ่งนี้นะครับ แฮมนะครับ แฮมทำจากเนื้อหมูสุกห้าชิ้นนะครับ บวกดอกกุหลาบป่า แล้วก็บวกกระดูกอสูรนะครับ ก็จะได้แฮมนะ มันไปเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย เออ กระดูกอสูร <laughs> เอามาทำแฮมได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ พอเราให้มันเสร็จมันก็จะวิ่งวนๆกันอยู่สักพักหนึ่ง มันก็จะเกิดมาเป็นลูกหมีโคล่านะครับ <laughs> ดูหน้าตานี่ ไม่ใช่หมีขั้วโลกนะ เหมือนหมีโคล่ามากกว่านะครับ ใช่เปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่นะ ต่อไปนะครับ เป็นสัตว์ขี่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เนี่ยก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับ โดยการใช้ ไก่ย่างหอมๆนะครับ นี่ไก่ย่างหอมๆนะครับ คือใช้ไก่ย่างบวกกับดอก เอ่ออากาเวสีแดงนะครับ ดอกอากาเวสีแดงเนาะ ก็สามารถที่จะ ให้ ไดโนเสาร์ ผสมพันธุ์กันได้แล้วนะครับ นี่ ก็เรียบร้อยนะครับ สัตว์ตัวเล็กๆพวกนี้ก็จะเชื่องเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียอาหารจับเพิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะ ใส่อานสัตว์ขี่แล้วก็ขี่ได้เลยนะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ หรือว่าอธิบายไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม